แล้วเขาเจ้าก็คั้นส้มบ่ค่อยเป็นจ้อยนะครับ เฮาเอาไปขายนี่มีแต่คนซื้อบ่เหลือจักเทื่อ ถ้ามันได้เอาไปขายนะครับ ผักเสี้ยนบ่ทันได้ขายเทื่อเด้อพี่น้อง อันนี้คือการเพิ่งปลูกนะครับ แต่ในอนาคตก็สิคิดว่าสิเอาไปขาย หวานบ่ซั่น โอ้ย ปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ทันได้ลงสดเลย
ตาย
จ้ะ
หวานจังได๋มันดก ลักษณะของปลูก โอ้โห เอาอีกแล้ว 1 โลครับ 1 โล 1 โล หักสวยๆนะครับ เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับ เอา สวัสดีครับ มื้อนี้มาสวัสดีกันยามเช้าๆนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อยนะครับ บางมื้อเช้าค่อนสิแจ้งนั้นฝนก็รินมาแฮงเติบนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเฮาพี่น้องเฮาไปเก็บผักเสี้ยนนะครับ ที่ผมได้หว่านไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะพี่น้อง ไปเก็บผักเสี้ยนไปคั้นส้มนะครับ อันนี้ก็เป็นสะเดานะครับ พี่น้อง กำลังแตกมุยุมุยินะครับ ที่ว่าผมถ่ายตอนนั้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เป็นสะเดาทวายนะครับ ที่ว่ามันออกทีหลังหมู่นะครับ ที่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ นี่ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะครับ แตกอย่างดีนะครับพี่น้อง สะเดานะครับ พอมันต้นใหญ่ๆผมก็สิได้ปลูกเองนะครับ ปลูกบริเวณนี่นะครับ โดยรอบสวนผมนี่แหละ อันนี้เป็นสะเดานะครับ แตกดีดีครับ เพาะจากเมล็ดนะครับ แตกเร็วพร้อมนะครับ สะเดาพันธุ์ทวายนะครับ ออกทีหลังเขานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเก็บผักเสี้ยนนะครับ นี่ครับ อากาศยามเช้าๆพี่น้อง นี่มาเห็นกล้วยอันนี้ก็เอามาจากจังหวัดเลยนะครับ นี่ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ หน่วยงามๆนะครับ กล้วยหอมทองเด้อนี่ กำลังแตกหน่อนะครับ ที่ได้ขยายนะครับ ปลูกกับขี้ดินทรายนะพี่น้อง มันสิต้นบ่ใหญ่ปานใดนะครับ มันได้กินน้ำตลอดอยู่ กล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องเฮามาเก็บนี่ครับ ผักเสี้ยนนะครับ ปลูกไว้นะครับ เมล็ดพันธุ์ก็นี่ครับ เก็บเอาหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ ผักเสี้ยนเฮานี่แหละ เอาไปผู้เฒ่าคั้นส้มนะ พอได้กินนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีพื้นที่บ่หลายก็หว่านไว้จักหนานน้อยๆก็ดีนะครับ เฮาตัดแล้วมันสิโป่งใหม่นะครับ ทีนี้เฮาก็สิเก็บนะครับ ผักเสี้ยนนะครับ เอาไปให้ผู้เฒ่าคั้นส้ม หักเอานะครับ บ่ได้ถอนนะครับ หาลางคนเขาเจ้าก็ถอนเอานะครับ ถ้าเอาหักเอามันก็สิโป่งใหม่นะครับ เด็ดเอานะครับ ผักเสี้ยน กินดีแม่นผักเสี้ยนนี่นะครับ คั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง เฮาเด็ดเพื่อแตกใหม่นะครับ แต่หว่านบ่ได้หว่านปุ๋ยหว่านหยังนี่ครับพี่น้อง หว่านพอได้เอาไปกินแต่ของเพิ่นมันคราวเดียว บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ คราวเดียวออกดอกแล้ว เดี๋ยวจั่งไปแต่งเอานะครับ ผักเสี้ยนสวยๆงามๆนะครับ เฮาเด็ดจั่งซี้เดี๋ยวเขาก็ออกดอกใหม่นะ เอ้ย เขาก็แตกยอดใหม่คือเก่านะครับ ไปอยู่ต่างประเทศนี่ยากเลยพี่น้อง ผักเสี้ยน หากินบ่ได้นะครับ ยอดอ่อนๆอย่างดีเลยพี่น้อง สลิดก็ทันได้ออกดอกอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทำงานดีครับ เพราะว่าบ่มีแดดแท้ๆแล้วมื้อนี้ คือจั่งพายุมันสิเข้านี่นะครับ ครึ้มไหมพี่น้องเบิ่ง มันครึ้มไหม เห็นบ่ครับ เขาเรียกว่าครึ้มนะครับนี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ช่วงค่อนสิแจ้งฝนรินมา แฮงนอนแซ่บครับ ค่อนสิแจ้ง นอนอย่างแซ่บนะครับ ค่อนสิแจ้งเฮา คือเซารินไวแท้บุ ค่อนสิแจ้งก็ได้นะครับ ผู้ใดปลูกผักเสี้ยนนี่บ่ต้องลงทุนนะครับ การปลูกผักเสี้ยนหาในตามพื้นบ้านเฮานี่นะครับ ตามฮั้วตามสวนเฮานี่ก็เอาไปหว่านทิ้งๆไว้ก็ ห้วย พอได้คั้นกินเจ้าของนะครับ หาลางคนเพิ่นก็คั้นขายนะครับ คั้นขายก็ได้เงินดีนะครับ ผักเสี้ยน ถ้าเฮาปลูกหลายเฮาได้กิน เฮาได้คั้นขายนะครับ คั้นมื้อเดียวก็ใส่ถุงไว้ ก็ไปขายได้เลยนะครับ อ่อนๆอยู่นะครับ มีดอกได้ก็อ่อนนะครับนี่อ่อนๆอยู่นะครับ จังไปแต่งกิ่ง แต่งก้านมันใหม่ ให้ลางคนเพิ่นหลกเอา แต่อันนี้ผม ให้มันนั่นแตก ยอด มาใหม่นะครับ ปรุงเร็วนะครับ เดี๋ยวก็มาถอนหญ้าให้เขานะครับ บ่เอาหลายดอกพี่น้องเอาเต็มกระตานี่แหละมัน เสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นใหม่มานะครับ เป็นพืชที่ว่านา ปลูกไว้หัวไว้สวนเขานะครับสำหรับผักเสี้ยน ผมคนหนึ่งแหละมักกิน แต่ว่าคั้นบ่เป็น กินตลอดนะครับ อยู่นี่ก็อยู่ในถังในครัวผมก็มีอยู่2ถุง ผมเรามาคั้นขายนะครับถุง10 บาท ถุง10 บาทลองคั้นจัก ห่วยเช้าละ10-20 ถุงก็ได้200พุ่นนี้พี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดหลาย พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนผักเสี้ยน กำลังเบี้ยหน่อยๆกำลังแตกแซมกันขึ้นมาอีกนะครับ มันเกิดบ่ทอกันนะพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่นี่ มีแต่ผักเสี้ยนนะครับ แซมกันขึ้นมาอยู่นี่ นี่ถ้าเขาโลกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หากมันก็แซ่บนะครับหากมันก็กินได้ พูดนะ หญ้าปนบ่หลายนะครับนอกนั้นมีแต่ผักเสี้ยนนะครับ แต่ว่ามันต้นพันธุ์ใหญ่แค่นั้นเอง เพีย เหยียบได้ไม่เป็นไรนะครับ มันหลายอยู่เหยียบได้ว่าเป็นหยังพี่น้อง หดน้ำมาท่านพ่อสามเทียอยู่ได้กินเราวันนี้แม่โอ้ แถมบ่ค่อยได้มาเบิ่งนี่นะครับผักเสี้ยน เบิ่งแต่พืชอย่างอื่น เพราะว่าผักเสี้ยนมันเป็นพืชทน ความทนทานเขาสูงเติบนะครับแม้นบ่มีน้ำเขาก็อยู่ได้ ปรุงได้อยู่แล้ว ขนาดเขาเกิดเองเขาก็ยังเกิดเนาะผักเสี้ยนไหม นี่ เก็บบ่ทันได้ฮอดดอนใดอยู่เครื่องกระตาแล้ว พุ่นน่ะ ผมหว่านไว้ มันค่อยๆแตกมาใหม่อีกนะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ มันแตกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเด็ดไว้เรื่อยนะครับถอนออกเรื่อย ถ้ามันหนา นี่คุณหากเขาจะยาวมากนะครับผักเสี้ยน นี่ ให้มันมีทุกอย่างพี่น้องอยู่ในสวนเรา แม้กระทั่งผักเสี้ยนก็คั้นขายได้นะครับ ถ้านักดื่มเขาเจ้าสิมักแก้มนะครับเนาะแก้มเหล้า เบิดชาตินะครับ แก้มเหล้าบ้า บ่เราก็ส้มปากเลย หาลางอันก็แก่โพดนะครับเฮา มาเบิ่งมันซ่า โอ้บ่ได้น้อยเด้นี่ ไปแต่งไหม วาเดียวอยู่เด้พี่น้องเก็บอยู่ตัวนี้1 วานะครับถ้ามันเกิดดีๆอ่ะห่วย รอบหลังพอละ จังพี่สิพาพี่น้องเฮามาเก็บมาอีก อันนี้มันแก่โพด เล็ดทิ้งรถนี่ เมล็ดพันธุ์จะ จัง จงเอาไว้นะครับ ถ้าผู้ใดคิดยังบ่ออกให้ปลูกผักเสี้ยนนะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดคั้นส้มไปเรียนเอาวิธีการพันส้มก็ได้ ปลูกผักเสี้ยนขายนี่ผมว่าก็รวยแล้ว แต่ว่าต้องปลูก ให้มันลดหลั่นกันไปหลายๆเติบนะครับปลูกจากงานหนึ่งพี่น้องถ้าคิดยังบ่ออกปลูกผักเสี้ยนขายเด้อ ถ้าผู้ใดขี้คร้านนะขี้คร้าน รดน้ำดูๆจังซี่เฮ็ดเกษตรแบบ ขี้คร้านปลูกผักเสี้ยนคั้นส้มขาย ส้มผักเสี้ยนนี่ขายดี ห่วยเอาเช้าละ30ถุงนี่ผมว่านี่โอ้คัก ถ้าคิดยังบ่ออกให้ปลูกผักเสี้ยน เก็บก็ง่ายพี่น้อง นี่ เก็บง่ายคัก โยนบับโดด กำลังแตกเบี้ยน้อยๆก็มีหลาย เห็นข้างหน้าแห่งดงไง เก็บเพลินๆนะพี่น้อง มื้อนี้การทำงานอยู่ในสวนนี่สบายเลยครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศมันได้นะครับ อากาศดี ต้องไปเรียนวิชาการคั้นส้มผักเสี้ยนซะแล้วแม่เอ็นพี่น้องเฮามาสิ ให้ผู้เฒ่าสอนให้ก่อน จักมื้อหนึ่ง เดี๋ยวจะได้คั้นเป็นนะครับ มันทีหลายมันก็บ่ดีเลยนี่ มันเฮ็ดให้ต้นลำต้นมันน้อยนะครับ ลำต้นมันบ่อว เห็นบ่ครับ ว่าหั่น โอ้พี่น้องอยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้ม่วนขนาดนะครับ เด็ดเอาเด็ดเอาโลด เป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่ว่า น่าสนใจนะครับพี่น้องผักเสี้ยนนี่เพราะว่า คนอีสานมักกินนะครับ แล้วข้าเจ้ากับคั้นส้มบ่ค่อยเป็นใจนะครับ เขาเอาไปขายนี่มีแต่คนซื้อบ่เหลือจักเที่ย ถ้ามันได้เอาไปขายนะครับผักเสี้ยนบ่ได้ขายเที่ยได้พี่น้องอันนี้คือ การเพิ่งปลูกนะครับ แต่ในอนาคตก็สิคิดว่าสิเอา ไปขายคั้นส้มไปขายนะครับ ปลูก พี่น้องถ้าสิปลูกให้มันหลายเด้อครับ จากงานหนึ่ง แต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นรุ่นจังซี่นะ เฮาสิได้ออกตลอดนะครับออกทุกมื้อคั้นปุ๊บใส่ถุงปุ๊บขายเลยนะครับคั้น ผักเสี้ยน คั้นเสร็จปุ๊บขายเลย นี่มันกำลังแตกใหม่เพียบเลยว่ะ เบียดหน่อยๆมันนึงพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เก็บอีกนะครับ นี่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ ส้มผักเสี้ยนมีราคาเขาเอิ้น เป็นพืชหาง่ายไม่ต้องลงทุน มีที่ดินจากงานหนึ่งผมว่าก็ห่วย ปลูกแต่ผักเสี้ยนคั้นส้มนะผมว่า อยู่ได้สบายนะครับ นี่เห็นบ่เตรียมแล้วกระตา บ่น้อยนะครับนี่ กระตาผมไปขายผักด้วยนี่ โอ้ ถือฝนนะปลาผักหวานเป็นไง บักม่วง กำลังออกดอกเต็มพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังยังไปเบิ่งนะครับ บ่าวหนึ่งแล้วว่าเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกบักม่วงว่าซั่นจักเราสิว่างมายามใดบุผมก็บ่รู้คือกัน บ่าวหนึ่ง แล้วคาแต่งเฮ็ดเกษตรเราอยู่สวน บ่าวหนึ่งมา ร่วมทำเกษตรนำกะม่วนดีพี่น้องสนุกสนานเฮฮานะครับคลายเครียด การเฮ็ดเกษตร สิบ่ได้ ซีเรียสนะครับจะได้คลายความเมื่อยความล้าไปนะครับ ให้บ่าวหนึ่ง แต่ว่าเราก็ ถ้าว่างเราก็จังสิมานะครับเพราะว่าเราก็เฮ็ดเกษตรคือกัน นะครับ สไตล์ เกษตรแบบบ้านๆนะพี่น้องสไตล์ นี่แหละ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ อันนี้แทบบ่ได้รดน้ำเลยนะครับผักเสี้ยนผม เพราะว่าฝนก็รินมาใส่มันเรื่อย ผักเสี้ยนเรา เบี้ยน้อยๆมันยังหลายอยู่พี่น้อง การเด็ดเอามันดีคือว่าเฮาได้จิบต่อมันพร้อมนะครับ หมู่น้อยๆกำลังป่งออกมาเต็มเลยนะครับ ทั้งหญ้าพุ่นน่ะเบิ่ง หมู่น้อยๆต้องหลกเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่จังซี่ นี่หลกเอาจังซี่ เพราะว่ามันถี่โพด หลกเอาก็ฮากขาวงามนะครับ กินได้นะครับ ฮากผักเสี้ยน ยอดสวยๆ อวบๆ นี่ พี่หมู่นี่น้อยอยู่ครับพุ่น แล้วก็กำลังป่งออกมาเรื่อยนะครับ นี่สวนบักม่วงที่ถ่ายพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้บักแรดนะครับ นี่แรด แรดอยู่ต้นเดียว นอกนั้นจะเป็นบักแก้วขมิ้นนะครับ ให้ปลูกผสมกันนะพี่น้อง หลายๆอย่าง หลายๆแนว ปี 2 ปีถึง 3 ปีแรก เฮาสิเมื่อยเลยพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรนี่ เท่าที่ผมสัมผัสมาปีกว่านี่ครับ เฮาเริ่มต้นนะ มันทุกอย่างมันก็ กว่าต้นไม้เฮาสิใหญ่เนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องรอคอยผลผลิต ในระหว่างที่รอเฮาก็ปลูกพืชพวกพืชอายุสั้นก็ได้ บักถั่ว บักแตง แตงกวา บักแตงโมอ่อน แล้วแต่ครับ เป็นพืชอายุสั้น ปลูกหอมผักชีจังซี่นะครับ ช่วงเฮารอพวกไม้ยืนต้นใหญ่ๆจังซี่นะครับ เช่นบักขามเปีย ผักบง ผักหวาน บักม่วง ไผ่จังซี่นะครับ ของผมปีกว่าไผ่ก็ได้ผลแล้วนะครับ ก็แต่ว่าก็บ่ทันได้ขายหน่อนะครับ ผมจะเอาแนว เพราะผมมันปลูกน้อยโพดนี่ ผมสิเพิ่มให้มันรอบสวนมันกันลมเลยนะครับ สำหรับไผ่ เพราะลมมันแฮงนะครับ ผมสิปลูกไผ่รอบสวนเลย สิให้มันเป็นที่บังกันลมให้เฮานะครับ ถ้าหลังจาก 3 ปีแล้วผลผลิตเฮาออกนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิไปเอาบักเขียบมาแซมป่าบักม่วงนะครับนี่ มื้อนี้สิไปเอาบักเขียบนะครับ บักเขียบบักสีดานะครับ ถ้าหลังจาก 3 ปีไปแล้ว ผมคิดว่าพี่น้องเอ้ย เงินทั้งนั้นนะครับ เฮาบ่ได้ขายอย่างหนึ่ง เฮาก็ได้ขายอย่างหนึ่ง บ่ได้ขายบักเขียบก็ได้ขายบักสีดา บักม่วง ไผ่ กิ่งชำกิ่งตอน ต้นกล้าต้นหยัง โอ้ มันแยกย่อยไปสารพัดนะครับ บ่เฉพาะเฮาขายผลผลิตนะครับ เฮาขายแม้กระทั่งต้นพันธุ์นะครับ การเฮ็ดเกษตรนี่ มันสิต่อยอดให้เฮาเอง เฮาสิคิดออกเองนะครับ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดบ่รู้นะครับ การเฮ็ดเกษตร มันสิต่อยอดให้เฮา ที่แรกเฮาปลูกว่าเพื่อเฮาสิขายผลผลิต แต่มันบ่แม่นนะครับ เฮาต่อยอดนะครับ จั่งบักเขียบมันสุกแล้ว เฮาก็เอาในมันมาเพาะ สะเดาเฮาก็เอามาเพาะ เฮาก็ได้ขายฮอดต้นพันธุ์มันพร้อมนะครับ โอ้ มันแซ่บไว้ดกแท้ คนก็อยากได้ เฮาก็ขายต้น 5 บาท 10 บาท ก็แล้วแต่เฮากำหนด เฮาเป็นคนกำหนดนะครับพี่น้อง อันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆ เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เฮามาเก็บผักเสี้ยนต่อ คาแต่ขี้โม้หลาย <laughs> นี่ครับพี่น้อง ผักเสี้ยนนะครับเช้านี้ เอาไปให้อีแม่ คั้นส้มให้กินนะครับ โอ้โห มัน สุดยอดนะครับสุดยอด นี่ หว่านเล่นๆนะพี่น้องหว่านเล่นๆได้เลย เอารถไถ แล้วก็มาหว่านเลยนะครับ หดน้ำเทียขึ้นสองเทียจำบ่ได้ ก็ยังได้เด็ดนี่แล้วก็ที่ได้เด็ดเรื่อยๆพร้อมนี่มันเป็นดงอยู่เนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะแก่นะครับพี่น้องแก่แล้วทีนี้ มันออกก่อนเขาเนาะอันนี้นะแก่ก็ต้องไปคัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย เกียร์ลกทิ้ง พี่น้อง เกียร์หักทิ้งก่อนพี่น้อง มันเกียร์ปวด เด็ดเพื่อที่เอาคุมไม้นะครับ เขาเสียหยอดอ่อนมัน ปกติแดดออกแล้วนะครับมื้อนี้ แต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยเก็บแบบฟินๆหน่อยจักหน่อย บ่แดด เก็บผักเสียนแบบฟินๆก็คือบ่แดดเนี่ยนะพี่น้อง <laughs> อากาศดีนะครับทำงานสบายเลยทำงานสวน หนาก็มีพี่น้องลกทิ้งก็มี นี่ครับเพลินเลยพี่น้องพี่น้องเบิ่งกับเพลินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพลินเลยนะครับผักเสียน พูดนะ เก็บผลผลิต อันนี้คงที่เอาไปกินเองแหละครับเหลือกินก็จังขายนะครับ มันก็บ่หลายปานใดนะครับ คัดแล้วมันบ่ได้หลายนะครับมันยุบนะครับ พุ่นละหุ่นต่อไปจังสิหลายนะครับ จังสิมาเก็บมันพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เพียหุ่นต่อไปมันเพีย ไอ้เบี้ยมันเต็มเลยเพีย มีดแรกอันนี้มีดแรกพี่น้อง โอ้เหลียวเขียวปึ๊ดเลยนะครับผมนะกำลังปรุง เสียงเด็ดแม่ปันหัวงัวแห่นหญ้าเลยเนาะปึ๊ดปึ๊ดดู มองมันเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้หนึ่งกระตานะครับทำงานแป๊บเดียว เห็นบอพี่น้อง ทำงานไม่นานนะครับ ถ้าปลูกหลายลองเด็ดจากชั่วโมงเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้หน่อยเด้อประเทศนี้ ขั้นแซ่บๆห่วย ญาติกันพุ่นละนี่ ผมไปเห็นอยู่ในตลาดอ้อเนาะเดียวหนึ่งนะครับ ผักเสียนนี่ มีอ้อเนาะเดียว นี่ครับผักเสียนผมเอาละพอแล้วมื้อนี้ ได้หลายเติบนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้กะ นี่แหละเฮ็ดเกษตรให้พี่น้องเฮาเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ กะเก็บผักเสียนนะครับเอาไปให้ผู้เฒ่าคั้นนะครับ มื้อหลังจังสิพามาเบิ่งดอกบักม่วงผมนะพี่น้องเนาะนั่น เตะเป็นดอกอีกแล้ว นี่แหละ เสียวบักซีดามาลงนะครับนี่ ว่าบักซีดาบักเขียบเดี๋ยวเอาบักเขียบมาลงนี่นะครับ1 2 3 3ร่องแต่ว่าที่ปลูก2ร่องนี้ก่อนร่องนี้จะได้ให้ไถไม้นะครับ นี่อันนี้ก็ที่ปลูกกัน บวบหอมกับพื้นเลยนะครับมีอยู่หลายภูมิเป็น10 20ภูมินะครับ เที่ยอย่างเลยนะพี่น้อง ให้มันเลี่ยไปน้ำดินเลยนะครับบวบหอมเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ